แล้วก็อาจารย์ให้หมุนรอบแกนไหน
มีความฐานแบบ
รอบแกน x เท่ากับ2 x เท่ากับ2อยู่ไหน น่าจะอยู่แบบ1
ฮะ
2อยู่ตรงเนี้ย นี่2อยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราวาดอะเราต้องหาจุดตัดก่อนนะว่าตรงเนี้ยตัดเท่าไหร่ เราถึงจะวาดว่าตรงนี้ ถ้าเราทำ2ตรงนี้ แต่ตรงนี้ตัดมันเป็น1ก็มันต้องยื่นฝั่งนี้โออีกใช่ไหมล่ะ หาจุดตัดก่อนนะ ถึงเราจะรู้ว่าแกน2อ่ะมันอยู่ตรงไหน ว่ามันอยู่ข้างในนี้หรือว่ามันอยู่ข้างนอกนี้โอเคหาจุดตัดก่อนนะ หาจุดตัดหาได้ยังไง
เอามาเท่ากัน
เอามาเท่ากัน
เอามาเท่ากันอาจจะเอามาเท่ากันยังไง
เบอร์มันไม่เหมือนกันสักอันเลย
X กำลัง
จะรูป รูทนะ
ก็คืออันนี้เขาก็บอกไว้แล้วว่า y อ่ะเท่ากับ x กำลัง3ตรงไหนที่มี y ก็แทนเป็น x กำลัง3
ฮะ
เข้าใจไหม
อืมอืมอืม
คือตรงเนี้ยเขาให้มาแล้วว่า
เหมือนโจทย์เมื่อคืน
y อ่ะเท่ากับ x กำลัง3
อ๋อ
เราก็ในนี้เราก็เอา y กำลัง3ตรงเนี้ยมาแทนค่าไม่ใช่ y สิเอา x กำลัง3ตรงเนี้ยมาแทนค่าตรงที่ y เพราะว่า y อ่ะ y 1ตัวมีค่าเป็น x กำลัง3ถ้า y กำลัง2ก็เอาที่ x กำลัง3อ่ะมาแทนค่าตรงที่ y
อืม
เข้าใจไหม
เหมือนโจทย์เมื่อคืนทำไมโจทย์เมื่อคืนไม่ถามวะเมื่อคืน
ยังไงนะ
เมื่อคืนเข้าใจไงมันเป็นแค่กำลังสองแต่อันนี้มันมี x กำลังสามแล้วก็ y กำลังสอง
เอา x ตรงนี้ ไปแทนที่ y ตรงไหน สมการตรงนี้เหรอถ้าเราจะเอามาตรงนี้ มันคิดว่ามันยากไหม
ยากยาก
คิดว่ามันยากกว่าไหม ถ้าแบบนี้มันจะง่ายก็คือเอาจากตรงนี้เอา x กำลัง3ตรงนี้มาแทนค่าจะได้เป็น x กำลัง3 x กำลัง3แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2จะเท่ากับ x ก็คือเอาตรงนี้มาใส่ในนี้ได้เลย มันจะง่ายจะได้เป็น x กำลัง6แล้วก็ย้าย x ตัวนี้มาได้เป็นลบ x เท่ากับ0แล้วก็ดึง x ออกมา1ตัว x กำลัง5ลบ1เท่ากับ0พอเรามาจับอ่ะขั้นแรกแน่นอนจะต้องได้ว่า x อ่ะเท่ากับ 0 ส่วนอีกอันนึงก็คือ
เท่ากับศูนย์
x กำลัง5ลบ1เท่ากับ0แล้วก็ย้ายลบ1ไป จะได้ว่า x กำลัง5เท่ากับ1ซึ่งอะไรที่ยกกำลัง5เท่ากับ1ก็มีแค่1ใช่ไหมคำตอบก็เลยจะได้ว่า x เท่ากับ0ตัวหนึ่งแล้วก็ x เท่ากับ1ตัวหนึ่ง
หนึ่งก็ลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ แค่นั้นซึ่งจะได้2ตัวเนาะ x เท่ากับ0ตัวหนึ่งแล้วก็ x เท่ากับ1ตัวหนึ่งตรงที่ x เท่ากับ0 y จะเท่ากับอะไร
X
แทนค่าไป
y เท่ากับศูนย์
ถ้า x เท่ากับ 0 y ก็
y เท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์
เท่ากับ0และตรงที่ x เท่ากับ1
y เท่ากับหนึ่ง
เอาแทนค่าในนี้ก็ได้ x เท่ากับ1 y เป็น
หนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็จะมีจุด 0 0 กับจุด
หนึ่งหนึ่ง
1 1 แสดงว่าตรงนี้ตัด
หนึ่งหนึ่ง
น่าจะเป็นอะไร
หนึ่งหนึ่ง
1 กับ 1 อันนี้เป็น
ศูนย์กับศูนย์
0 กับ 0 ซึ่ง 1 อยู่นี่ 1 อยู่นี่ แล้วก็เขาบอกว่าหมุนรอบแกน x เท่ากับ 2 ก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็ ลาก
ไม่ตรง ตรงมาก
นี่เท่ากับ2โอเคอันนี้ x เท่ากับ 2 หมุนรอบ แกนนี้ อันนี้ตั้งใจนิดนึงนะมันจะยากนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่ใช่นิดนะ
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆมั้งเนาะโอเค หมุนรอบแกน x เท่ากับ 2 แกน x เท่ากับ 2 ไม่ใช่แกน x นะแกน x เท่ากับ 2 มันจะคล้ายกับหมุนรอบแกน x หรือว่าหมุนรอบแกน y แกน y ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น
ขอโทษได้ปะล่ะ
แนวตั้ง อ่ะถ้าหมุนรอบแกน y ถ้าแบบ shell ต้องเทียบแกนต้องเทียบ x หรือว่าเทียบ y
Y
เจ็บ y
หมุนแกน y อันนี้หมุนแกน y ใช่ไหมถ้าหมุนแกน
อืม
y เทียบแกนอะไร
เทียบ x
y
เทียบ x
เจ็บ x
ตรงข้ามตรงข้ามมันจะตรงข้ามนี้ถ้าหมุนแกน
x
y ต้องเทียบ
x
แกน x นะใส่ศูนย์นะ จะได้เป็น v x เท่ากับ
สองพาย
2 พายอินทิเกรตจาก
A ถึง B
a ถึง b
x
x
dx
แล้วก็
เอ้ย f x
f x
dx
d x
dx
ซึ่งในนี้ มัน x เท่ากับ 2 มัน x เท่ากับ 2 มันไม่ใช่ว่ารอบแกน y อย่างเดียวหรือว่ารอบแกน x อย่างเดียว เราต้องหา 3 อย่าง 1. ขอบเขตของมัน ว่าตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน 2. ค่าของรัศมีของมัน นี่คือค่าของตรงนี้ มันจะไม่ใช่แค่ x ตัวเดียว มันต้องมีสัมประสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งมากระทำกับมัน ต่อไปค่าของ fx เราก็ต้องรู้เหมือนกัน อันนี้ต้องรู้ 3 ตัว ถ้าเป็นแบบแค่หมุนรอบแกน x กับรอบแกน y แค่ 2 ตัว ก็คือขอบเขตกับ fx แต่ถ้าหมุนรอบแกน x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 5 ต้องหาว่ารัศมีของมันคืออะไร มันจะไม่ใช่แค่ x อย่างเดียว มันจะไม่ใช่แค่ y อย่างเดียว โอเค อ่ะ ขอบเขต เทียบแกน x แสดงว่าเราต้องดูจาก แกน x ใช่ไหม แกน x ซึ่งแกน x ตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน 0 ถึง 2 หรือ 1 นี่จุดตัดของ
ศูนย์ถึงหนึ่ง
หนึ่ง
มันอยู่แค่
หนึ่ง
ตรงนี้ 0 ถึง 1 0 ถึง 1 รัศมีเอารัศมีก่อน โอเค รัศมีของมันอ่ะ รัศมีของมันจะต้องตั้งฉากกับแกนหมุนตลอดใช่ไหมที่เราตอบก็คือที่เราบอกไปนี้รัศมีของมันก็คือต้องเอาอันนี้ ตั้งฉากตลอด เราต้องสร้างอันนั้นก่อนสร้างแท่งออกมาก่อนหมุนรอบแกน x ไม่ใช่สิหมุนรอบแกน y ใช่ไหมแล้วก็เราต้องสร้าง ตั้งไว้ก่อน อันนี้ตั้งไว้
แท่งปอก
อะไรนะ รัศมีต้องตั้งฉากกับแกนที่เราหมุนอันนี้คือจะหารัศมีนะนี่รัศมีของเราต้องตั้งฉากอันนี้คือจะหารัศมี ซึ่งรัศมีของเราถ้าเทียบกับในนั้นคือค่าของ x อย่างเดียวใช่ไหมแต่ในนี้มันจะไม่ใช่ค่า x อย่างเดียวเพราะว่า เรามองนะ เราจะหาก็คือส่วนของตรงนี้ ใช่ไหมซึ่งความยาวจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือเท่าไหร่
สอง
คือ 2ใช่ไหมแล้วก็จากตรงนี้ถึงตรงนี้คิดว่าเป็นความยาวของ
สอง
x นี่ที่จากตรงนี้
เราไม่ทราบค่ะ
เพราะว่าเราไม่ทราบค่าแล้วก่อนนะ เป็นความยาวของ x แต่ที่เราจะรู้คือตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ ถึงตรงนี้คิดว่าจะต้องมาทำอะไรกันสองตัวนี้
บวก
ถึงจะรู้ว่าตรงนี้
ลบ
บวกหรือลบ
ลบ
ต้องเอามาลบกันเอาอะไรมาลบกับอะไร
สองลบ x
2ลบ x ใช่ไหมถึงจะรู้ว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่อ่ะแสดงว่ารัศมีของเราคือ2ลบ x
โทรศัพท์ใครดัง
นี่ อะไร คือรัศมีที่เราต้องการจะหา
โทรศัพท์ฟ้า
มันจะต้องตั้งฉากมันจะต้องตั้งฉากกับแกนที่เราหมุนเสมอซึ่งเมื่อกี้คือเราหมุนแกนนี้ใช่ไหมเราหมุนแกน x เท่ากับ2คือตรงนี้
แล้วโทรศัพท์เดี๋ยวก็โทรมาธุระ
เราก็ขีดเส้นไปอันนี้คือรัศมีที่เราจะต้องการหา ซึ่งพอเวลาเราจะหาเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือ x มันไม่สามารถบอกได้เราจะต้องหาว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้ จนถึงจุดที่เราจะหมุนเมื่อกี้คือเท่าไหร่ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ2แล้วก็ค่าของตรงนี้ถึงตรงนี้มันจะเป็น x เสมอ มันจะเป็น x เสมอ ตรงนี้จะเป็นค่าของ x ต่อไปถ้าเราจะรู้ว่าตรงนี้ คืออะไรเราจะต้องเอามาทำยังไง2กับ x ตรงนี้เพราะว่าเรารู้ว่าถ้ายาวทั้งหมดอ่ะมันคือ2แล้วก็รู้ว่าตรงนี้คือ x แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าที่เหลือมันคืออะไรก็ต้องเอา2ก็คือเอาความยาวทั้งหมดอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า x อยู่ที่ไหน
อะไรนะx คือจะยาวตั้งแต่แกนหมุนอะแกนหมุนของมันคือว่าไม่ใช่แกนหมุนตรงแกนหลัก y y y ตรงเนี้ยนี่ แกน x อันนี้คือจะเอาลากจากตรงนี้มาตลอด ตรงนี้มาตลอดถ้าเราดู แต่ว่าอย่างเดียว
แล้วทำไมมันต้องไปหยุดที่ตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อ๋อ
อันนี้คือเราต้องตั้งแกนไว้เพราะว่าแต่เดี๋ยวเราจะเทียบต่ออันนี้ มันเทียบแกน x ใช่ไหมพอเทียบแกน x ปุ๊บเราจะต้องสร้างแกนที่มันตั้งฉากกับแกนที่เราเทียบ เข้าใจไหมอันนี้มันเริ่มมึนแล้ว <laughs> ใช่ไหม เมื่อกี้จากที่เราบอก ถ้าเทียบแกนอะไร เราจะต้องสร้างแกนอะ ให้มัน ตั้งฉากกับแกนที่เราเอามาเทียบ แต่ อันนี้เราเทียบ x แต่ว่าอันนี้มันหมุนกับเทียบอะมันคนละอันกัน ถ้าหมุนอะเราหมุนรอบแกน y แต่ถ้าเทียบอะเราเทียบแกน x ซึ่งถ้าเทียบแกน x เราจะต้องสร้างสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้มันตั้งฉากกับแกนที่เราเอามาเทียบ แต่ถ้ารัศมีต้องตั้งฉากกับแกนที่เราเอามาหมุน เข้าใจไหม
จะไม่นั่นก่อน
มันมึนใช่ไหม
มันดูเลย
เออ มันจะมึนนิดนึงเยอะแหละ
Patah kena susah ni.
เขียนยังไงดีอ่ะ สำหรับเรื่องนี้นะสำหรับเรื่องนี้ จะบอกว่ายังไงดี แกนสี่เหลี่ยม แกนสี่เหลี่ยม ก็คือแกนที่เราเอามาขีดนี้ไว้นะ แกนสี่เหลี่ยม ตั้งฉาก กับ แกนเทียบ แกนสี่เหลี่ยมตั้งฉากกับแกนเทียบ ส่วน รัศมีจะต้อง ตั้งฉาก กับ แกนหมุน เข้าใจไหม เราหมุนคือแกนนี้พอเราจะรู้รัศมีเราก็เลยต้องเอามาตั้งฉากก็คือขีดจากตรงนี้ถึงตรงนี้อันนี้คือรัศมี ใช่ถ้าแท่งสี่เหลี่ยมคือแท่งตรงนี้
แล้วแท่งสี่เหลี่ยมมันเราต้องวาดตรงกลางเสมอ
ไม่ว่าตรงนี้ก็ได้ว่าตรงนี้ก็ได้ว่าตรงนี้ก็ได้แต่ค่ามันก็จะเหมือนเดิมก็คือจากตรงนี้ถึงแท่งสี่เหลี่ยมก็คือจะเป็นค่า x จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็นค่า x เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะยังไม่รู้ค่าว่ามันคืออะไร
อ๋อ แล้วก็พอจากฝั่งนู้นมานี้ก็เป็นสอง
ซึ่ง ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ2ตรงนี้ถึงแกนสี่เหลี่ยมของเราถ้าจะถึงตรงนี้ก็คือมันก็ยังเป็น x เหมือนเดิมก็ต้องเอา2มาลบกับ x ถึงจะรู้ว่าส่วนที่เหลือมันอะคืออะไร
เอาเข้าใจแล้วนิดนึง
ต้องไปทบทวนอีกทีหนึ่งต้องไปทบทวนอีกทีหนึ่ง ถ้าทำ
นี่จะหมุนรอบแกน x
ตรงไหนคะ
ถ้าหมุนรอบแกน x นะ
จุดตัดตรงนี้ ทำตรงไหน ทำแกนสี่เหลี่ยมตรงนี้เหรอที่จุดตัดตรงนี้เหรอ มันจะทำไม่ได้เราต้องทำข้างในนี้เพราะว่าแต่เดี๋ยว
ไม่เราตั้งฉากกับแกนนี่เราตั้งฉากกับอันนี้
ใช่ใช่ให้มันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ให้มันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
แค่อันนี้จะทำเป็นไอ้นั่นแหละ
เราไม่จำเป็นต้องวาดตรงกลางแต่วาดตรงไหนก็ได้
ไม่ ใช่ใช่
เหมือนอันนี้ไง
แต่ว่าถ้าลากจากตรงนั้นมาตรงนี้
ลากจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ
ถึงแกนคือเป็น
x
x
คือค่า x ใช่
เออโอเคเออ
มันเอาค่านี้
เออเนาะ
ไปทำ ไปตั้งฉากกับแกน
นะ
ไม่ได้ตั้งฉากกับแกน x
โอเคได้ไหมแสดงว่ารัศมีของเราคือ
ตั้งฉากกับเส้นนี้
2ลบ x
แต่ว่าถ้าตรงนั้นมันไปถึง4อ่ะก็เป็น4ลบ x ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือ
ใช่ รัศมีของเราคือ2ลบ x ต่อไปค่าของ fx ของเราก็คือเนี่ยเราจะรู้ส่วนนี้ก็คือเอาบนลบล่างเหมือนเดิม บนคือกราฟอะไรล่างก็คือกราฟอะไร
เหมือนถ้าสมมติอันนี้
บนคือ
บนคือ
อันนี้
y กำลังสองเท่ากับ x
y กำลังสองเท่ากับ x อันนี้คือต้องใช้บนลบล่างใช่ไหมดูสิพอเวลาเรา
มันไม่มีรัศมี ก็อันนี้อ่ะ
ขีดเส้นใช่ไหมข้างบน
เดี๋ยวค่อยนะ
มันจะบรรจบข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมล่ะก็ต้องเอาบนมาลบกับล่าง
เดี๋ยวค่อยอธิบาย
บนของเราก็คือ y กำลังสองเท่ากับ
เท่ากับ x
x ใช่ไหมแล้วก็ล่างของเราคือ y เท่ากับ
x กำลังสาม
x กำลังสามอันนี้เราจะเทียบอะไร อันนี้เราเทียบอะไรที่เราบอกเมื่อกี้เพราะว่ามันหมุนแกน y ใช่ไหมต้องเทียบกับ
เทียบ x
x พอเทียบกับ x เสร็จแล้วอันนี้เราสามารถเอามาใช้ได้เพราะว่ามันต้องเป็น y เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งต้องอยู่ในรูปของ x ส่วนอันนี้ล่ะเราสามารถเอา x ไปเลยได้ไหม
เปลี่ยนรูปไม่ได้
ไม่ได้เราต้องทำให้ y ให้มันอยู่ตัวเดียวก่อนซึ่งจะเปลี่ยนตรงนี้จะได้เป็นอะไร
x เท่ากับ
รูท
มันจะได้ root x ใช่ไหมy จะเท่ากับ
y เท่ากับ root x
root x ก็จะได้ว่าบนลบล่างก็คือ root x ลบด้วย
x กำลังสาม
x ยกกำลังสาม root x ลบด้วย x ยกกำลังสาม มันก็เพิ่มเลเวลเนาะนิดนึงโอเคนะดูก่อนตรงนี้ อ่ะ ไม่ต้องบอก เดี๋ยวจะแทนค่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร โอเคแทนค่านี่เรารู้ครบหมดหรือยังขอบเขตรู้แล้วรัศมีรู้แล้ว fx รู้แล้วแทนค่าได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วโอเคแทนค่ามา
2พายตั้งแต่
a ถึง b คือ0 ถึง
0 ถึง
1ค่าของ x หรือว่าค่าของรัศมีของเราจะไม่ใช่แค่ x อย่างเดียวแต่ต้องเป็น
2ลบ x
2ลบ x ซึ่งตรงนี้อาจารย์จะย้ำว่าต้องระวังให้ดีรัศมีของมันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หมุนแค่รอบ x เท่ากับ
0
มันไม่ได้รอบ x กับรอบ y รอบ x กับรอบ y อย่างเดียวมันจะมีแค่ว่ามันจะมีเพิ่มอีกรอบ x เท่ากับ2รอบ y เท่ากับ5รอบ y เท่ากับ2อะไรแบบนี้มันต้องระวังค่าของรัศมีของมันเนาะก็คือเราต้องเอามาหาแบบนี้ก่อนโอเคมันจะได้ค่าของรัศมีต่อไปค่าของ fx คือ root x ลบด้วย x ยกกำลัง3 d X อ่ะ อันนี้มันอยู่ในรูปของการคูณใช่ไหม คูณเข้าไป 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 จะได้ว่า2พาย0ถึง1 2คูณ root x ได้2 root x เนาะ แล้วก็2คูณ x กำลัง3ได้เป็น
2 ลบ2
ลบ2 x กำลัง3อันนี้คูณอันนี้ได้เป็น
ลบ
ลบ อันนี้คูณอันนี้ อันนี้คูณอันนี้
ลบ
อันนี้ x ยกกำลัง1ใช่ไหม อันนี้ x ยกกำลัง1 ส่วน2ถ้าฐานเหมือนกัน
1/2
คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมบวกกันได้เป็น
3/2
เอาเป็นไม่ต้องใส่เป็นรูทนะ เอาเป็น x ยกกำลัง3ส่วน2เลยนะ แล้วก็อันนี้ x กับ x กำลัง3ได้เป็น x กำลัง4อ่ะ แบบนี้มันจะดูง่ายกว่า อันนี้เราเปลี่ยนเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2นะ เพราะว่าแต่เดี๋ยวจะ integrate มันจะได้ง่ายเนาะ เปลี่ยนจาก root x เป็น x กำลัง1ส่วน2อ่ะ ได้แล้ว ต่อไปก็มา integrate อันนี้ก็จะมึนนิดนึงเพราะว่า
Integrate
integrate ที่เป็นเลขชี้กำลังที่มันไม่ใช่
เยอะ เศษ
ตัวเดียว ไม่ใช่จำนวนเต็ม มันเป็นเศษส่วน อ่ะ integrate x ยกกำลัง1ส่วน2ได้เป็น
3/2
ได้เป็น x ยกกำลัง3ส่วน2แล้วก็3ส่วน2ตรงนี้ก็ต้อง
สอง
เอาส่วนด้วย3ส่วน2แต่ว่าเราเอาคูณข้างบนไปเลยนะ ได้เป็น2ส่วน3ได้ไหม ต่อไป ลบด้วยตรงนี้2 x กำลัง4ส่วน4ไม่ต้องทำอะไร อันนี้ล่ะ x กำลัง3ส่วน2บวก 2ส่วน 2เป็น
บวกหนึ่ง 5/2
5ส่วน2อันนี้ก็ต้องเป็น2ส่วน5บวกกับ x ยกกำลัง5ส่วน5 0ถึง1พอได้ไหม
ได้อยู่
เอาดีๆ
ดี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 
ได้อยู่
อันเนี้ย integrate
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
x ยกกำลัง3 ส่วน 2 ก็คือต้องเอามาบวกกับ1ใช่ไหมพอมาบวกกับ1ไม่ได้1ส่วน1ต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันก็เลยต้องเอามาคูณกับ2ใช่ไหม
เขียนไปก่อนได้ว่าได้อยู่ว่าไม่ได้นะ
คูณกับ2คูณกับ2ก็จะได้ว่าคูณบวกกับ2ส่วน2 3บวก2ได้เป็น5ส่วน2พอเราเลขชี้กำลังมันเป็นอะไรส่วนมันก็ต้องเป็นในนั้นใช่ไหมล่ะก็จะได้ว่า x ยกกำลัง5ส่วน2ส่วนด้วย5ส่วน2ซึ่งมันจะเป็น 5เศษส่วนซ้อนเราก็เลยต้องเอาเลขชี้กำลังของไม่ใช่เลขชี้กำลังเอาเศษส่วนของข้างล่างอ่ะ
กับเศษเป็นส่วน
เอามากลับเศษเป็นส่วนจากส่วนเป็นเศษจาก5ส่วน2ก็กลายเป็น2ส่วน 5แบบนี้
2 ส่วน 5
มันต้องทำเองกับมือถึงจะรู้ว่าอ๋อมาจากนี้นะมาจากนี้มาจากนี้ โอเค พอได้เสร็จแล้วปุ๊บอันไหนตัดได้ตัดเนาะอันนี้ตัด2 1 2 2 2 4ต่อไปแทน1เข้าไปนะ แทน1เข้าไป2พาย ปุ๊บแทน1เข้าไปได้เป็น
4
อันนี้ได้เป็น1กำลัง3ส่วน2เอาละค่ะเนาะอันนี้ได้เป็น1ส่วน2 1กำลัง4ส่วน2ก็ได้เนาะอันนี้ได้เป็น2คูณด้วย1ยกกำลัง5ส่วน2ส่วนด้วย5บวกด้วย1กำลัง5ส่วนด้วย5 0ต้องเอามาแทนอีกไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเพราะว่ายังไงก็ได้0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 อยู่แล้วใช่ไหมแต่ต้องระวังให้ดีนะถ้าตัวไหนเป็นแค่
บวก
2อย่างเดียวแบบนี้ มันต้องดูให้ดีเพราะว่าถ้าตรงนี้มันเป็น2อ่ะอันนี้มันเป็น0จริงแต่ว่า2ยังมีอยู่ โอเค แต่ถ้ามันมีตัวแปรแน่นอนตัวแปรคูณกับ0ก็ต้องได้0เสมอ1ยกกำลังเศษ3ส่วน2ได้เท่าไหร่
4ส่วน3
ฮะนี่1ยกกำลัง3ส่วน2ได้เท่าไหร่
หนึ่ง ได้หนึ่ง
ได้ 1ทำไมถึงได้1
หนึ่ง
1กำลัง3ส่วน2ถ้าอยู่ในรูปของรูทจะต้องทำเป็นยังไง
รูทสอง
1กำลัง3รูท2ของ1ยกกำลัง3 1กำลัง3ได้เป็น1 รูท1ได้เป็น1คำตอบก็ได้1มันจะต้องระวังให้ดีตรงที่มันเป็นลบ1แต่ถ้า1อ่ะมันง่ายเพราะว่า1ยกกำลังอะไรก็ได้นั้นเพราะแล้วก็รูทอะไรก็ได้1เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ถ้าลบ1มันจะยากนิดนึง
จะอะไรก็ได้
อันนี้ก็จะเหลือแค่4ส่วน3อันนี้ล่ะ1ส่วน2อันนี้2ส่วน5อันนี้
1ส่วน5
1ส่วน5อ่ะอันไหนบวกกันได้ อันนี้กับนี้ บวกกันได้
ลบ1ส่วน5
ลบ1ส่วน5อ่ะทำส่วนเท่ากัน เท่าไหร่
60
5 2 13
60
5 2 10 30ไหม
เอ้ย6 30 60เหรอ
30 เนาะ 30
6 5 30
จะได้5 2
6 5 30
3 3
6 5 30เดี๋ยว
2 5 10 3 3
6 5 30
3เอาคูณกับอะไรให้ได้30 2เอาคูณกับอะไรได้30
15
5 5เอาคูณอะไร
6 5 6 30 6 5 30
ต่อไปก็จะได้เป็น 40 ลบ 15 ลบ
6
ได้เป็น
เป็น
15 ลบ 16 ลบ 15 ลบ 16 เป็น
11 เฮ้ย 11
10 ลบ 11 ได้
19 19 Aduh,
30 ตัดได้ไหม
Mana buat lagi kita?
2 1 2 2 15 ได้เป็น
ทำไมฉันไม่รัก
Dorong.
ขอโทรศัพท์เราหน่อยแป๊บนึงนะ